สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง ที พี คนรักดี วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมสวนทุเรียนแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสาร ห้าสิบเก้า ไร่เศษ ส่วนเอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จ โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้พิกัดอยู่ที่อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี มีทุเรียนทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย ต้นเลยนะครับ มีทุเรียน สอง รุ่น ทุเรียนรุ่นที่หนึ่ง อายุ หก ปี มีทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ ต้น คือรุ่นนี้เลยนะครับ ต้นสวยสมบูรณ์งามทุกต้น ตอนนี้กำลังให้ผลผลิตอยู่นะครับ ส่วนทุเรียนรุ่นที่สอง อายุ สอง ปี มีทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบ ต้น ต้นสวยงามสมบูรณ์เหมือนกันนะครับ มีสระน้ำอยู่ทั้งหมด สาม สระ มีบ่อบาดาลอยู่ หนึ่ง บ่อ มีน้ำใช้ทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ น้ำไม่เคยแห้งอย่างแน่นอน มีบ้านพักคนงานอยู่หนึ่งหลัง น้ำไฟครบนะครับ ราคาขายไร่ละ หนึ่งล้านสองแสนบาท ส่วนราคาท่านก็ยังสามารถที่จะต่อรองพูดคุยกับท่านเจ้าของสวนทุเรียนท่านได้โดยตรงนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็ยิ่งสะดวกสบายเลยนะครับ แยกจากถนนสุขุมวิทเข้ามาไม่เกิน ห้าร้อย เมตร อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านตลาดร้านค้า แหล่งของกินของใช้อีกเพียบเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนัดชมสวนทุเรียนกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด เรียกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่อง ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ชมเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ